อยู่เบื้องหลังการเตรียมตั้งครรภ์ของผู้มีบุตรยากมานานสำหรับครูก้อย นัชชาลอยชูศักดิ์ภรรยา เจมส์ เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ที่เปิดเพจให้ความรู้เกี่ยวกับการเตรียมตั้งครรภ์ตามหลักวิทยาศาสตร์และเผยแพร่งานวิจัยเกี่ยวโภชนาการเตรียมตั้งครรภ์เพื่อเพิ่มโอกาสสำเร็จสำหรับผู้มีบุตรยากในการเตรียมตัวก่อนกระตุ้นไข่ทั้งทำ ไอ ยู ไอ และทำอิกซี่แบบครูก้อยแต่บางรายก็ท้องธรรมชาติหลังเตรียมตัวบำรุงเป็นอย่างดีโดยครูก้อยได้โพสต์ในเพจว่าตื่นเต้นนะครูก้อยพร้อมแล้วค่าทั้งร่างกายและจิตใจใกล้ใส่ตัวอ่อนแล้วปลายเดือนนี้จ้าจะไปรับเบบีที่ฟรีซมาร่วมสองปีมีตัวอ่อนคัดโครโมโซมผ่านสองตัวเกรด เอ บี ทั้งคู่หญิงหนึ่งชายหนึ่งอะไรยังไงดีคะแม่แม่ใส่ตัวไหนดีเนื่องจากโดยปกติแล้วผู้ที่อยู่ในกระบวนการทำอิกซี่ไม่สามารถเลือกเพศลูกได้ตามกฎหมายแต่จะทราบเพศตัวอ่อนหลังจากมีการตรวจโครโมโซมตัวอ่อนเพื่อตรวจโรคทางพันธุกรรมซึ่งแพทย์จะเป็นผู้พิจารณาการเลือกใส่ตัวอ่อนที่คุณภาพดีที่สุดแต่หากตัวอ่อนเกรดเท่ากันคุณแม่และคุณพ่อสามารถตัดสินใจได้ว่าจะใส่ตัวอ่อนเพศหญิงหรือเพศชายก่อนได้โดยมีคนเข้ามาคอมเมนต์ตามลุ้นตามเชียร์ลูกสาวหรือลูกชายเบบีคนที่สองของแม่ก้อยพ่อเจมส์กันยกใหญ่แม่แม่ท่านไหนที่อยู่ระหว่างการเตรียมตัวก่อนทำอิกซี่หรือ ไอ ยู ไอ อยากได้เคล็ดลับบำรุงให้ได้ตัวอ่อนคุณภาพดีแบบครูก้อยเข้าไปตามได้ที่เพจได้เลยจ้า